วันนี้ครับจะมารีวิว Alphard ตัวท็อปท็อป Toyota Thailand TMT นะครับก่อนอื่นเลยมาบอกว่าตัวนี้มันปรับเบาะเนี่ยจากคนขับได้ถ้าจะปรับให้เอนเนี่ยมันก็จะปรับ อ่า แล้วก็ข้างล่าง ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ไม่ได้เลื่อนไฟฟ้า แต่มันเลื่อนข้างหลังงงไหมเอองงง เลื่อนข้างหลังเพราะอะไรเพราะต้องการเก็บของหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะอย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะที่มีปุ่มเลื่อนเห็นไหม อ่ะผมเดินหน้านะ ว้า นะ ว้า ถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้นะ ผมก็ถือว่ามันน่าจะตอบโจทย์นะสำหรับใครที่ใช้รถ Alphard Vellfire อยู่นะครับผมรุ่นทั่วๆไปอ่ะมันเป็นรางแบบรางเลื่อนไงมันก็เลื่อนไฟฟ้าไม่ได้อยู่แล้ว แต่ตัวนี้ก็เป็นรางธรรมดา แต่เขาอาจจะใส่มอเตอร์เข้าไป ซึ่งมันเป็นการออกแบบใหม่ที่ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันในรถ เอ็ม พี วี ทั่วไปนะ แต่ขอตินิดนึง แม้จะเป็นตัวท็อปแล้วไฟก็ยังให้มานิดกันนิดนึง นะครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยนะ ในตอนกลางคืนนะครับไงใครที่อยากจะติดเพิ่มก็จะว่าเรามีอัปเกรดนะ อยากรู้ค่อยมาถาม เพราะเราไม่อยากขาย แต่ถ้าติดตรงไหนใช้งานตรงไหน ตรงนี้มันเป็นลงเป็นรอยก็ทักมาได้ เราตอบโจทย์ได้หมดนะครับอ่ะถ้ารถเดิมไม่มีก็จะว่าเราจัดให้ได้